อืบ มา เอออะอืบ อืบอะไรมา อืบโอเคโอเคหนึ่งสองสาม
สีทอง
ใครทำเสียงอื้อวะมึงเหรอเฟิร์น
รอดนะรอดนะ ตัวนี้ต้องรอดนะจ๊ะหนึ่งสองสาม อืบ อ้าว
มันเลียก่อน
หนึ่งสองสาม อืบ
แทนเนาะ
เย้ย มึงจับดิเฟิร์นอ่ะหนึ่งสองสาม อืบ ยุ่งนี่จับ
เออ
เฟิร์นมึงชื่อเสื้อฮูดเหรอ
หนึ่งสองสามอืบเร็ว
เฮ้ยสีทองสีทอง
อืบอ่ะหนึ่งสองสาม อืบ
เบ่งแล้วมันเบ่งแล้ว
อืบ
นะมันเบ่ง
อืบหนึ่งสองสามโอ้ยลูกมึงจะตายอยู่เฉย เนี่ยออกมาแล้วอืบอืบอีกนิดนึงแล้ว
ไปจะออกแล้ว เร็วเร็ว
อีกนิดนึงแล้วลูกมึงจะรอดแล้วแล้ว หนึ่งสองสามแล้ว
ไอ้เฟิร์นจะได้เอาไปตัวหนึ่ง
หนึ่งสองอืบ อืบแล้วหนึ่งสองสาม เบ่งมาลูกมึงจะรอดคนเนี้ยตัวเนี้ยเร็ว้
เย ยอันนี้อะไรอ่ะ
หนึ่งสองสามอืบ หนึ่งสองสาม ต้องรอดนะ
ออกยังนะ เออ ออกนะ ออกยัง
หนึ่งสองสาม
สีทองสีทอง
หนึ่งสองสามอืบเร็วเร็ว
เบงเบงเบง
หนึ่งสองสามเร็วแล้วลูกมึงตายอีก หนึ่งสองสามเอ้ยออกจะออกแล้ว เร็ว ออกหนึ่งสองสามออก ไอ้เหี้ยมันจะรอดไหมเนี่ยอ่ะ
นิ่งยังนั้น
เลียเลียเลียเร็ว เอ๊ะมันไม่น่าตายนะมันดิ้นอยู่ เลียเลียเลีย เร็ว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  เลียเร็วเร็วเลียเลีย เลียเร็วเร็ว มันเอาหางออกมาก่อนตัวนี้ต้องรอด เพราะว่ามันระยะ มันแค่นิดเดียวเอง
อีกนิดเดียวออกแล้วเนี่ย
รอดรอด เย้
รอดเหรอ
โอ้ยรอด โอ้ยดีใจอ่ะ
รอดใช่ไหม ออกมาทั้งหัวใช่ไหม
เลียเลียเร็วเร็วเลียเลีย
แม่มันเลีย
ส่งให้ ผู้ทำคลอด ดีใจกูบอกแล้ว กูดีใจแมว อีปอง อีปองอีห่า
อืม